นี่เราก็มาอยู่ที่ ตลาดน้ำอโยธยานะครับกำลังจะเข้าไป อาจจะร้อนหน่อยนะครับวันนี้ก็ร้อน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 นะครับอาจจะมี ทีนี้เวลามาเที่ยวตลาดอโยธยา เฮ้ยล็อกรถหรือยังอ๋อนะครับนะเดี๋ยวดูก่อนล็อกรถยัง ล็อกรถหรือยังจ้ะ โอเคนะล็อกรถแล้วไป ไปกันเลย อะไรหรือจ๊ะ หืม นี่นะ นี่นะ เดี๋ยว
อ่ะคนสวยหยิบเลยจ้าถุงละสิบเองจ้า
นี่เราไม่ได้ติดตลาดอโยธยานะครับเนาะ นะครับ โอ้นี่น่าจะเป็นร้านอาหารนะ ทำเสื้อสวยเลย นะครับ นี่ก็พามาเที่ยวที่ตลาดอโยธยา นี่ก็เตรียมเรือ นี่ครับแล้วก็มาเที่ยวกันที่ตลาดอยุธยานะครับว่า จะมีอะไรมั่ง นะครับจะมี ของขายของซื้อของขายนะ อืม แบบ
อ๋อบาทละหกสิบห้า
คลิปอาจจะ มีสั้นมั่งยาวมั่งนะครับนะ เดี๋ยวจะให้ เพื่อนๆได้ดูได้ชมกัน นะครับ หอมจังเลย นี่เราก็มาดูกันนะครับว่า นี่นะ มีชมเสือ มีเสือมีช้างเหรอ มีช้าง มีช้าง ไปนั่งช้างได้นะ เนี่ย แล้วเข้ามาที่
มือดังๆเป็นการสั่งลาให้กับ
ตลาดอโยธยา ตลาดน้ำอโยธยานะครับ
แต่เป็นน้ำตา น้ำตาแห่งความรักชาติรักแผ่นดิน ยอมสละสิ้นแม้เลือดและชีวิต อุทิศให้กับผืนแผ่นดินไทย อยุธยาแผ่นดินของเรา
นี่ เรามาเที่ยวที่ตลาด ตลาดน้ำอโยธยานะครับวันนี้นะครับนะ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะ
ผู้ใหญ่สามสิบบาท เด็กยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ
เดี๋ยว
นั่งเรือชมทิวทัศน์รอบตลาดน้ำก่อนได้นะคะ
นะ
ผู้ใหญ่สามสิบบาท
นะ
เด็กยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ
อยุธยามิเคยสิ้นคนดีตราบใด เมืองไทยก็ไม่เคยสิ้นคนดีตราบนั้นเช่นกันพี่น้องชาวไทยที่เคารพครับขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับตัวแทนนักรบไทยผู้กล้านามว่าพญาเหล็กพร้อมกันสักครั้งหนึ่งเถอะครับมา เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เลย
โอ้ เออ ไปดูกันเร็ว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 ดูกันเขาทำอะไรกัน นี่ครับ
นักรบไทยใจเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ขอยืนหยัดสู้เพื่อไทยให้สืบสาน
พระยาเหล็ก ทหารเอกแห่งกรุงศรี ปลดเสบียงพม่าจนถูกตี โชคยังดีนายมันช่วยไว้ทัน จึงพากันมาอยู่เขานาง
ครับหลังจากพญาเหล็กหรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแยกทางกับนายมั่นนายอินในโชติในเมือง ก็ได้เดินทางขึ้นสู่เขานางบวชแต่มาหานพบกับเหตุการณ์นี้เข้าโดยบังเอิญครับพระองค์ท่านมิรอช้าครับที่จะเข้าปกป้องรักษาชีวิตคนไทยขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจกับพญาเหล็กอีกสักครั้งหนึ่งเลยครับมา
ก็รู้ใครศัตรูใคร
รับบทโดยนายวงวิทย์โตวิจิตรครับลูกหลานพ่อขุนรองประชูในรุ่นที่หกครับ
ใครศัตรูใครข้าศึก แต่ศัตรูผู้น่ากลัวในส่วนลึกนั้นคือคนไทย
อาวุธที่เราใช้ในการแสดงเป็นอาวุธจริงนะครับน้องๆหนูๆห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดผู้ปกครองควรแนะนำกันด้วยครับ
บ้านระจันน้อมนำคนไทยสู่สติ คืนความรักความสามัคคีไปกอบกู้แผ่นดินนี้ไม่ให้กลายเป็นทางไกล ไม่ขอ
เหตุการณ์นี้เกิดก่อนที่พระองค์ท่านจะกอบกู้เอกราชได้นะครับในตำแหน่งแรกๆกับทหารเอกแห่งกรุงศรีอยุธยานะครับนามว่าพญาเหล็ก แล้วพระองค์ท่านนะครับก็เดินทางเข้ามาพบเหตุการณ์นี้ โดยบังเอิญครับมิรอช้าครับต่อสู้เพื่อปกป้อง รักษาชีวิตคนไทยด้วยความกล้าหาญความเสียสละ รับบทโดยนายวงวิทย์โตวิจิตรนะครับลูกหลานพระขุนรองรุ่นที่หก ความเป็นไทยได้มาเพราะกล้าหาญจากสันดานเลือดนักสู้ผู้รักถิ่นกลายมาเป็นเมืองสยามนามแผ่นดินเพื่อชีวิตบรรพบุรุษสู้สุดใจเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้นักรบไทยอีกสักครั้งนะครับมา และเนกวนซาโบ ทหารเอกนะครับของเมงสระโบรับบทโดยภูมิสุพัฒน์เรืองจรัส หนึ่งผู้ปกป้องกับหนึ่งผู้รุกราน อย่าลืมนะครับอาวุธที่เราใช้ในการแสดงเป็นอาวุธจริงทั้งหมด น้องๆหนูๆห้ามลอกเลียนแบบจริงๆครับผู้ปกครองควรแนะนำกันด้วย อาวุธโบราณจากการก่อน ร่วมกันย้อนรำลึกใจฝึกฝน ศาสตราวุธทุกเล่มเข้มดังคนบรรพชนให้ลูกหลานสืบสานแทน และ แม่ทัพ จากลุ่มน้ำอิระวดีครับวันนี้ถูกส่งมาจากเนเมียวศรีหบดี เมงสะระโบ รับบทโดยสมพลสงวนคำครับ ตาต่อตา ฟันต่อฟันมั่นหมายจิตมิหมายมิตรที่ศัตรูแล้วกูเอ๋ยจากนี้ไปจักต้องสู้ให้รู้เลยว่ากูเคยจ้วงจาบปราบศัตรูสองมือกูจับดาบอาบด้วยเลือด กูจะเชือดศัตรูมิรู้หนี ให้ลือชาปรากฏทั่วปฐพีว่าหัวกูยอมพีเพื่อแผ่นดินเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับพญาเหล็กของเราอีกสักครั้งนะครับ เป็นกำลังใจและฝ่าฟันอุปสรรคคราวนี้ไปให้ได้ด้วยกันครับ การรักษาผืนแผ่นดิน ผืนแผ่นดินเกิดผืนแผ่นดินนี้เอาไว้ให้กับพวกเรา ในรูปขวานชาวไทยได้สร้างชาติสละหยาดเหงื่อหยดรถลินหลัง ร่างของร่างสร้างที่สุดพลังจนกระทั่งเป็นขวานถือบ้านเรา
ไอ้
เสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับนักรบไทยของเราอีกสักครั้งนะครับกับพญาเหล็ก
ได้ ตายควาย เฮ้ย
สงครามยังไม่สงบอย่าเพิ่งนับศพฉันใดก็ฉันนั้น
เก่งนี่หว่า พญาเหล็ก <laughs> สมคำล่ำเลย เอาอย่างงี้ดีกว่า เห็นกันที่มีฝีมือดี <laughs> กูจะลาโทษตายมึง
ก่อนอื่น ชื่อเสียงเรียงนามเจ้า
แก้แหวนเงินทองลาภยศ ความสุขสบาย กูจะยกให้มึง หากมึงไปร่วมทัพกับกู มึงจะว่าไงวะ ไอ้พญาเหล็ก
และเจ้าเป็นใคร
กูไม่บอกให้นะกูเป็นใคร กูเลยเว้ยยาตุเก้ไอ้กูยังว่าพอดี <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ว่าไป อังวะ เฮ้ย วะ
ชัดและ
<laughs> ดี เอ้ รักชาติรักแผ่นดิน รักเกียรติรักศักดิ์ศรีดี <laughs> งั้นมึงฟังกูไว้ดี กูส่งพิราบสามแล้วเว้ย อีกไม่กี่เวลาหรอกถ้าปังว่าจะบุกเข้ามา อโยธยาจะลาเป็นเท่าทาน <laughs> ลูกหลาน พ่อแม่พี่น้อง รวมตัวมึงก็ต้องตาย <laughs> แต่เอาเถอะ กูใครอยากจะฆ่ามึงในมือกูเอง <laughs> ว่าว่ามึงหนังเหนียว กูอยากจะลองเหลือเกิน ตายไป
เสียใจด้วย
อุ้ย
พญาสุกี้กระสุนไฟเจ้ามิอาจทำร้ายพระวรกายของพระองค์ท่านได้ดอกด้วยความดีและมีคุณธรรมของพระองค์ท่านจงจำเอาไว้
โอ้ยตายจริงๆกว่านายอ่าได้ โอ้ไอ้เฟรน่าเป็นไงตังมาซื้อ
รับบทพญาสุกี้โดยแหลมอยุธยาและสุระจอทองรับบทโดย
ก็ไม่แดกหมดควาย
ณัฐพล
ว่าไง <laughs> ไม่ต้องพูดกันแล้ว แค่ลองดูเว้ยมันจะเหนียวจริงหรือเปล่า ไม่ได้สมน้ำสมเนื้อกันหน่อยเว้ยอ่ะ <laughs> มึงจะมาโทษกูไม่ได้เว้ย
ก็พวกเราเก่งไงวะ
มันต้องโทษมึงเนี่ยถูกปล่อยไม่ได้แกกาขวางทางกูเองนี่หว่า กูต้องฆ่าดิวะ
พวกเจ้ามี
หน้าโง่
ราแผ่นดินถึงสิ้นอิสระเรามิจะนิ่งดูเพราะรู้หวัง ด้วยหัวใจรักชาติ คือพลังแม้นสิ้นหวังจากนิยอมพร้อมพลีกายเกิดอีกทีกี่ปีหรือกี่ชาติคงไม่อาจทดแทนแผ่นดินได้
เฮ้ยเอา เฮ้ยโอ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 ้ย
เมื่อโอกาสมีมามิช้าใหญ่
ไอ้เหี้ยใครวะน่ะ
ขอรวมใจต่อสู้
ไอ้มึงใครเนี่ย
โอ้ย
กู้แผ่นดิน
โอ้ยมึงทำอะไร
จะแน่วแน่หมายแก้อุปสรรค ด้วยใจภักดิ์ต่อชาติศาสนา พ่ออยู่หัวล้นเกล้าเทิดบูชาอยุธยาไม่สิ้นแผ่นดินทอง
เฮ้ยเฮ้ย มาไงวะ เฮ้ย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 
และรับบทพญาพิชัยโดยอูเมาะแห่งรายการซุปเปอร์ซิตี้ครับและหลวงพรหมเสนารับบทโดยเน็กพงเดชโตวิจิตร
ใจเย็น ใจเย็นเว้ย กูเก็บมีดก่อนไม่มีอะไรแล้ว
ลูกหลานพ่อขุนรองรุ่นที่เจ็ด
มึงอยู่กับมัน มึงเห็นไหมมึงมีแต่ตัว มึงไปอยู่กับกูมึงจะได้ใส่ชุดสวยๆมีท้องใส่ <laughs> ที่มาอยู่กับมันอีกจนจะตายหาแล้วเฮ้ยใจโอ้ย โอ้ย โอ้ย เฮ้ย
เสียงปรบมือดังๆครับเป็นกำลังใจให้นักรบไทยอีกสักครั้งนะครับ
โอ้ย อ้าว มาเลยเว้ย มึงอย่าคิดว่ากู
บรรพบุรุษ ของไทยแต่โบราณตกบ้านตั้งเมืองคุ้มเย้า เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรา
เอ้ย
รักษา
<laughs> ทางนี้เอ่ยแล้ว
สื
ดู
บ ต่อ ครับนักแสดง ทำความเคารพผู้ชมโดยรอบชักเท้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สู่ท่านั่ง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปฏิบัติ ขอบคุณด้วยนะครับที่เป็นกำลังใจให้กันและติดตามชมเรื่องราว
<laughs> ครับ
บนแผ่นดิน นะครับของคนไทยของชนชาติไทยนะครับด้วยความภาคภูมิใจนะครับในทุกๆครั้งที่ได้มีโอกาสนำเสนอครับ
โอเคครับนี่เป็นการแสดงนะครับผมนะครับนะอันนี้เป็นการแสดงนะครับ
นักแสดงทำความเคารพผู้ชมโดยรอบชักเท้าสู่ท่านั่งปฏิบัติ
อันนี้ก็เป็นการแสดงนะครับผมโอเคครับผมจบการแสดงครับผม
และสิ่งที่พวกเรานะครับ อ่านะครับ